ไร่หนึ่งนี่ได้หลายปานใดป้า
ไร่หนึ่งก็ 6 ตัน 7 ตันแล้วแต่ผู้คนเฮ็ดได้
6 ตัน 7 ตัน ตันละเท่าใดบัดนี้
โลละ 10 บาทก็ได้ 10,000 ต่อตัน
โล
โล 9 ก็ได้ 9,000 ต่อ
ไอ้ตัดดอกมันขายนี่จักหน่อยแม่นบ่
ดอกหางแพงอยู่ได๋ ตอนนี้ 30 หมู่บ้าน
ดอกมันนี่ตัดจักเทื่อลุง
หักอีกคือสองคือสามพุ้น
ดอกได้หักสามเทื่อพุ้นน่ะ
ก็ได้หลายเนี่ย หักจนฮอดมื้อกู้หมดแล้ว
เอาแบบสิ 70 มื้อได้ตั้ง 60,000 มันก็สิดีกว่าเฮ็ดข้าวตั๊ว เฮ็ดข้าวมันใส่ปีหนึ่งพุ้นตั๊ว ศรีสะเกษครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮาก็มาทางศรีสะเกษครับ เฮาสิพาไปเบิ่งว่าศรีสะเกษมีหยังดีครับพี่น้องครับ ถ้าสิให้เฮาเว้าเรื่องของศรีสะเกษเนี่ยครับ คนทั่วไปก็สิคิดฮอดแต่ทุเรียนภูเขาไฟครับ ต้องยอมรับของเพิ่นครับ ว่ามันแซ่บอีหลีของเพิ่นครับ มันนัวของเพิ่น มันแซ่บอีหลีครับ แต่พี่น้องฮู้บ่ครับว่าอีกสิ่งหนึ่งของศรีสะเกษนะครับ ที่มันขึ้นชื่อมาโดนแล้วนะครับ เป็นขึ้นมาตั้งแต่ก่อนทุเรียนแหละครับ สิ่งนั้นก็คือนี่แหละครับ เพิงทางข้างนี่แหละครับ ที่เฮาเห็นนี่แหละครับ บ่แม่นเพิงเด้อครับผม ไอ้ที่อยู่ทางในเพิงนี่แหละครับ นี่ครับ นี่แหละครับ และสิ่งนั้นก็คือหอมกับกระเทียมครับพี่น้องครับ หอมกับกระเทียมนี่เป็นของขึ้นชื่อมาโดนแล้วครับ ก่อนทุเรียนอีกครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งสวนหอมสวนกระเทียมครับ ไปกันเลยครับพี่น้องครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้องครับ ก็มาฮอดแล้วเด้ครับนี่ ข้างทางก็สิมีแต่สวนกระเทียมเต็มครับ เทิงซ้ายเทิงขวา เบิ่งติล่ะครับ นี่ก็แม่นครับ นี่ก็หอมครับ พุ้นนะครับ มีแต่หอมทั้งนั้นเลย เออ นะครับ มีแต่หอมครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งหอมครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดครับ นี่แหละครับ เอาหมู่นี้แหละครับ ใกล้ทางครับพี่น้อง ฮอดแล้วครับ พอดีเลยเพิ่นกำลังหดน้ำหอมอยู่พอดีนะครับ เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเว้ากับเพิ่นนะครับ ไปกันเลยครับผม พู้นนะพี่น้องครับ หอมเขียวๆ นี่แม่นหอมทั้งนั้นเลยเด้อครับนี่ เบิ่งนะครับ โอ้ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมก็มาฮอดแล้วนะครับ ก็เลยลงมาครับ มายืนข้างๆ ป้านี่นะครับ เพิ่นกำลังหดหอมอยู่พอดีนะครับ นี่สองคนเพิ่นนะครับ ลุงกับป้านะครับ เอ้ย คู่อย่างมันเลยครับ คนศรีสะเกษนะครับพี่น้อง ผู้ใดสิมาเป็นเขยนี่ต้องพิจารณาเจ้าของเบิ่งดีๆ นะครับ ว่ามันพอบ่ครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดนาแล้วเพิ่นก็นี่แหละครับ เฮ็ดหอมต่อแล้วก็ปลูกพริกปลูกบักเขือ เฮ็ดบ่หยุดบ่หย่อนครับ คนเพิ่นมันแฮงครับ คนศรีสะเกษนี่ครับ ท่านผู้ใดอยากเป็นลูกเขยศรีสะเกษนี่ครับ ก็ต้องดุต้องหมั่นแหน่อยู่เด้ครับผม ขี้คร้านเพิ่นบ่เอาเด้อครับ ผมสิบอกให้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เว้าไปนะครับ ก็เรื่องของบ่าวสาวนะครับ แล้วแต่เพิ่นมักนะครับ เว้ากับป้าดีกว่า อันนี้ใกล้สิได้ถอนแล้วบ่ครับนี่
ตัวนี้มันเพิ่งจะเดือนครึ่ง
หอมนี่มันใช้เวลาหลายปานใดป้า
70 มื้อ
70 วันถอนได้
70 มื้อ 80 มื้อ แล้วแต่มันขึ้นนั่น แต่ของน้องข่อยนั่นน่ะ สวนนั่น
ครับ
มันปลูกเต็มมิถุนาก่อนพฤศจิกา
ครับ
สวนยาวๆ น้องข่อย
ครับ
มันปลูกมื้อ
สิกู้มื้ออื่น
มันเป็นปลูกยากนะ
ครับ ครับ
มันก็ แค่ไปเกือบ3 เดือนแล้ว
ไร่หนึ่งนี่ได้หลายปานใดป้า
ไร่หนึ่งมันก็6 ตัน 7 ตันแล้วแต่ผู้คนเฮ็ดได้
6 ตัน 7 ตัน ตันละเท่าใดบัดนี้
โอ้ย ตันละ 8 บาทก็
กิโลละ 8 บาท ตี 8 บาทเนาะ
ก็ได้ 9,000 ก็ตันละหมื่นก็ได้หมื่น โอ้ ตันละ 10 ก็ได้ โลละ 10 ก็ได้หมื่น
นี่หมื่น
เออ มันแล้วแต่ราคา
ไร่หนึ่งแม่นบ่
ไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่งได้ 3 ตัน
5 ตัน 6
ได้ 5 ตัน 6 ตัน
สดเลย
สด ครับ 5 ตัน 6 ตัน
ผู้คนเฮ็ดได้หลายกว่านี้ก็
ถ้าตันละ 10 บาท ก็ได้หมื่นหนึ่ง
อันตันละ โลละ 10 บาทก็ได้ 10,000 ต่อตัน
โล
โล 9 ก็ได้ 9,000 ต่อ
ครับ ผมก็ว่ามันดีกว่าเฮ็ดนาตัวซั่นนี่
โอ้ มันลงทุนหลายกว่าเฮ็ดนา
ซั่นเด้อ
ใส่อยู่เลย
พันธุ์หอมมันแพง
อืม
พันธุ์หอมเลย จ้างคนปลูกนี่ก็เป็นไร่ จ้างคนถอนอีก จ้างคน ปุ๋ยมันก็แพงกว่าปุ๋ยใส่ข้าว
ครับ เอา บ่ได้ใส่ปุ๋ยข้าวบ้านเฮาบ่
บ่จ้ะ ปุ๋ยมันหลายอย่างตัว
เออ
ปุ๋ยแพงกว่าปุ๋ยข้าวเด้อ
ครับ
แค่นี้ 3 ไร่กว่านี่ ยกปุ๋ยเจ็ดกระสอบ
3 ไร่กว่าใส่ปุ๋ยเจ็ดกระสอบ ก็สิได้อยู่หวา ก็เห็นเฮ็ดแต่ศรีสะเกษ
ใส่ปุ๋ยหนักเลย เดี๋ยวก็ว่าต้องปุ๋ย เดี๋ยวก็ว่าใส่ให้แตกกอ เดี๋ยวก็ว่าใส่เอาให้มันได้ดอกได้
ครับ
หมาก เพิ่นว่า
อืม
ใส่สองรอบสามรอบ ผู้เฮ็ดบ่ขึ้นก็ใส่สี่รอบ
อืม
มันก็เลยขึ้นมันหลาย
บ้งก็มีว่าซั่นเถาะ
บ้งมันปีนี้บ่ค่อยหลายดอก
อืม
ถ้าเว้าถึงว่าถ้าเปรียบเทียบนะ มันอากาศมันเย็นอยู่
อากาศมันเย็น
ถ้าฮ้อนเนี่ยบ่ต้องห่วง
เอ้ย
แค่สิบ่ได้นะ
มันสิไปเร็วเลยแม่นบ่
เอ้ย กัดคืนหนึ่งคืนหนึ่งก็เกือบเบิดละ
อืม
ไปบ่ถึง คือว่าเขาเดียวเดียว มันบ่หนักเลย
ครับ เอาแบบสิ 70 มื้อ ได้ตังค์หมื่นหนึ่ง มันได้ตังค์ 60,000 มันก็สิดีกว่าเฮ็ดข้าวตั๊ว เฮ็ดข้าวมันใส่ปีหนึ่งพู้นตั๊ว
โอ้ย มันบ่ดี ลงทุนหลาย หลายเท่ากว่าเฮ็ดข้าว
อืม
ค่าไถค่าปั่นก็บ่ถูกเด้ คนสวนนี่
ครับ
มันมีหลายค่ากว่ากัน
ปั่นก็ 200 หวา 250
300
เอา คือยังแพงกว่าบ้านเขาแท้ล่ะ
เอาบ้านเขา 300
เออ
ไถ 300 ปั่น 300 ต่อไร่
ครับ
แล้วก็หลายรอบก็ไว้
อืม กำไรนี่เที่ยวหนึ่งก็สิได้อยู่หวา
<laughs> ราคาดีสุด เออ ก็พอได้แหน่ 2-3 หมื่น
เออ
มันบ่ได้ว่า มันบ่ใช่ว่าสิได้หลายเลย
ดีกว่าอยู่ซื่อเนาะ
เออ มันลงทุนหลาย
บัดหดน้ำนี่หดจักเทื่อนี่
มื้อเว้นมื้อ
มื้อเว้นมื้อ เออ
สวนนี้มันมีหลายสวน สวนพุ้น สวนพุ้น แล้วก็สวนนี้
อ๋อ สลับไป เพราะว่าเฮาเอาซุหม่องบ่ไหวดอกเนาะ
สองสวน
ครับ ครับ 70 มื้อ โอเค 70 มื้อ ได้เงิน 60,000 โอ้ ดีอยู่ดอกผมว่า เออ ครับ ถ้าตัดดอกมันขายนี่จักหน่อยแม่นบ่ โล 30 บาท เบิดนี่มันสิได้จักโลนี่
บ่ฮู้ แต่
เอาจังไรหนึ่งสิได้ประมาณจักโล
มันหลายมันก็ได้หลายสอบแล้ว แล้วสอบได้ มันออกหลาย
ครับ แล้วแต่อากาศเนาะ อากาศเย็นก็ออกหลายแม่นบ่
เออ คันมันออกแล้ว ออกอยู่ก็เย็น เย็นก็ออกแล้ว
เย็นหลายก็บ่ออก
เออ มันลมแฮง
ปีนี้คือสิเข้าท่าอยู่หวา
แม่นอยู่ ก็ลมดีอยู่ ได้อยู่
เฮาสิตัดหอมดอกก่อนแม่นบ่
เออ หักดอกก่อนแล้วเนาะ
หักดอกเสร็จแล้ว ปล่อยไว้อีกโดนปานใดบัดนี้จั่งสิได้ถอนบัดนี้
เออ หักอีกคือพุ้นจนมันดอกพุ้นแล้ว มันหักอีกคือสองคือสามพุ้น
ดอกได้หักสามเทื่อพุ้นน่ะ
พุ้นแล้วจะมันบ่กู้
อ๋อ เดี๋ยว มาตรฐานคัก
ก็ได้หลายเนี่ย หักจนฮอดบ่กู้แล้ว บ่กู้ก็ยังบ้านอยู่
ครับ ป้า เดี๋ยวผมขอไปเบิ่งทางพุ้นก่อนนะครับ หม่องพุ้นน่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมา ไปครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งนี่ ผมเห็นเพิ่นปลูกใหม่นี่ครับ นี่ครับ กำลังปลูก บ่ทันดนครับ กำลังแตก ต้องยอมรับอีหลีเด้อครับว่าเพิ่นหมั่นอีหลีครับพี่น้องครับ นี่ก็พริก ทางหลังก็พุ้นดาวเรืองครับ นี่ก็พริกน้อยๆครับ กำลังปลูกครับ พุ้นทางหลังนี่ก็ ตัวนี้ก็เป็นกระเทียมครับ กระเทียมศรีสะเกษนี่ครับ มันสิหื่นกว่ากระเทียมหม่องอื่นนะครับพี่น้อง กลิ่นมันสิ มันหื่นน่ะ จักสิว่าจั่งใดครับ มันหื่นนี่คือเอกลักษณ์ของกระเทียมศรีสะเกษนะครับ เป็นกระเทียมคุณภาพนะครับ นั่นครับ เดี๋ยวให้เบิ่งทางหลังอีกครับพู้นพี่น้องครับ มีแต่หอมทั้งนั้น มีแต่กระเทียมทั้งนั้นนะครับ เบิ่งติล่ะครับ เบิ่งติล่ะครับ พู้น สุดลูกหูลูกตาเลย มีแต่หอมกับกระเทียม สิหันซ้ายสิหันขวาก็มีแต่หอมกับกระเทียมครับพี่น้องครับ เบิ่งติล่ะ เบิ่งความมันของหมู่เพิ่นครับ แดดก็สิมีอยู่ ก็สิร้อนปานใดเพิ่นก็บ่ตื่นบ่หยังครับ มาหาหดน้ำกันสองคนผัวเมียครับ โอ้ย มันอีหลีเนาะเจ้าลุงกับป้าเนาะ เบิ่ง บาดนี้เราก็สิหาความรู้จากเพิ่นแหละครับ จั่งใดเรามานี่แล้วเราก็สิเอาความรู้จากเพิ่นเต็มเต็มล่ะครับ เมื่อได้มาฮอดหม้องปานนี้แล้ว มันก็ต้องซ้อเดะครับพี่น้องครับ จั่งใดก็มื้อนี้ก็สิซ้อเอาจนเลาบอกแหละครับ พี่น้องครับ ไปซ้อกับผมครับ
อืม ก็ทาแล้ว อันเฮาสิปลูกหอมเฮาต้องคูนดินบ่ป้า
แม่น
ต้องเอาหน้าดินนี่เนาะ
เอาคูนดินขึ้นเอาแล้วเอาดินโพนมาใส่เขาเอิ้นดินโพนในโพนกอดๆแก่ๆน่ะนะ
คูนดินขึ้น ดินโพน
แม่น
อ๋อดินโพนมาใส่
เออดินโพนดินโพนปวกอีหยังจั่งซั้นนะ
อ๋อ
เอามาราดหน้า
โพนบ้านเฮานี่แหละภาษาไทยเอิ้นจอมปลวกจังซี่แม่นบ่
เออเอามาราดหน้า
อืม
เที่ยนี่หายากแล้ว
บัด ครับบ่มีแล้วเฮาก็ม้างเทื่อนึงมันก็แล้วตัวเนาะกว่ามันสิเกิดขึ้น
เออ เที่ยนี่เริ่มจกสิดินหนองมาใส่มันเหนียว
<laughs> เอาดินหนองมาใส่แทน มันมีไอ้นี่เด้
ดินเหนียวมาใส่สมให้มันพอมันเหนียวขึ้นจักหน่อย
ครับ
ตอนบ่เป็นดินร่วนแห้ง
อืมอ๋อดินนี่ต้องเป็นดินออกสีเหนียวๆหน่อยจักหน่อยหนึง
แม่นคันร่วนแห้งเกินมันก็ มันเฮ็ดยากมันบ่หัวมันบ่แน่นไง
อ๋อ หัวบ่แน่นต้องดินสีเหนียวๆจักหน่อยหนึง
เออแม่นถ้าเป็นดิน ผู้มีดินโพนก็เฮ็ดได้ดีเลยล่ะ
ครับ บัดนี้ก็มาไถ
ไถ
ไถจักเทื่อ
สี่เทื่อห้าเทื่อ
ไถถึงไถถึงปั่นนี่สี่เทื่อห้าเทื่อ
ปั่นแล้วแต่สิปั่นแต่ว่าบัดสุดท้ายคือปั่นให้แตกล่ะ
ปั่นนี่เป็นผงเลยแม่นบ่
บ่คันเป็นผงแห้งก็บ่งาม
ต้องเป็นสีขีตลกตลกนี่จักหน่อยแม่นบ่
ต้อง เออสีจักนิดนิดนึงให้มันยังก่อนแหน่จักหน่อย
เป็นก้อนนี่จักหน่อยหนึง
เออ มุนหลายมันหดน้ำแล้วมัน
มันแน่นไปเลยแม่นบ่
แน่นแม่น
อ่า
แล้วมันก็สิเฮ็ดยากหดยากไง
มันก็หดน้ำให้ดินซุ่มๆแล้วก็ เอาหัวมันปักบัดนี้
เออเอาบักเอาบักกิ้งมากิ้งให้มันเป็นหู
อ่า
ก่อนค่อยปัก
อ๋อจิ้มเป็นหูก่อนแล้วค่อยปัก
แต่คันเฮาปักให้มันย่างได้
ครับ
ให้เป็นหูมัน
เขาเอานิ้วชี้จุ่มเข้าไปนี่คือสิไอ้เฮียก็เล็บเน่า
แม่น
เล็บเน่าก่อนสิได้เนาะ
เออมันปักยาก
ครับ
ต้องเอาบักกิ้งมันมีบักกิ้งของมันอยู่
อืม
บักกิ้งเล็ก ผู้กิ้งก็กิ้งไปผู้เหน็บก็เหน็บไป
อ่าครับ จักมื้อบัดมันออกหน่อ
มันแล้วแต่ว่า ช้าเร็วนั่นคือผักมันดอกมันด้นหรือยังอะนะ
อ๋อครับ
ถ้าผักด้นมันก็ออกอาทิตย์หนึ่งกว่าๆมันก็ออกแล้ว
อยู่ที่ความชื้นความสมบูรณ์ของ
นะ
ไอ้หน่อมันเนาะไอ้
ผักอันที่
ของหัวมันเนาะ
เออที่เฮาซื้อมา
อ๋อครับ
ถ้าเป็นผักใหม่ก็ยากออกแน่
ครับ
อยู่ด้น
อืม
ผักใหม่ ถ้าเป็นผักเก่าแล้วมันก็วางอาทิตย์หรือ7 มื้อมันก็สิเริ่ม ปลงรากออก
ครับ บัดนี้จักมื้อใส่ปุ๋ยป่ะ
15 มื้อ
15 มื้อใส่ปุ๋ย
เออ บางคนมันจะฮองพื้นเลย
อ๋อสิฮองพื้นเลยก็แล้วแต่
ฮองพื้นเลยจ้ะแต่ใส่อีกคือเก่า
ใส่นี่ใส่หยังใส่ยูเรียบ่
บ่ส่วนมากก็จะบ่แม่นส่วนมากก็จะใส่สูตรเสมอ
สูตรเสมอ
เออบางคนเขาก็สมยูเรีย
อ่า
แต่บางคนเขาสิใส่สูตรเสมอก่อนแล้วค่อยสิมาใส่สูตรเร่งต้น
เอา ครับ สูตรเร่งต้น
เร่งต้นคือดักหญ้า
หนักหนาเนาะ ใส่ปุ๋ยจักเทื่อ
โอ้ยสามเทื่อ
สามเทื่อเทื่อที่สามนี่ใส่ เร่งหมาก
สูตรหนักหลังบัด
หนักหลัง
บัดสุดท้ายคือหนักหลัง
อ่าครับ
โอ้0060นี่
ครับ
บัดเอาน้ำหนักเพิ่นว่า
0060นี่แม่นบ่
แม่น ลางคนก็0040ลางคนก็0060
อืม แล้วแต่มัก
เออลางคนก็5แล้วก็10 30จังซั่น
ครับ
แล้วแต่ผู้เพิ่นสิใส่
อืม70มื้อก็ได้ถอน
70 80 มื้อแล้วแต่ผักเป็นไวเป็นช้า
ครับ บัดนี้ จักมื้อมันจังออกดอกบัดนี้ในระหว่าง70มื้อนี่ไหม
เดือนกว่าๆนี่ล่ะคือเดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
เออนี่ล่ะช่วงนี้มันสิกำลังออกดอก
เดือนครึ่งนี่สิได้ขายดอกแล้ว
นี่ล่ะเดือนครึ่ง
อืม
เอาผักขึ้นรวงนะเขาเอิ้น
ครับ
ผักขึ้นจับขึ้นรวงก็จะได้เดือนกว่านี่ล่ะ
ครับ
จะเริ่มออกดอก
ถอนได้ ถอนไปเรื่อยๆเลยว่าซั่นเถาะ
ดอกบ่
แม่นครับ
ดอกก็หักไปเรื่อยจนกว่าว่าผักลงหัวเนาะแนมมึงแล้ว
อ๋อ
ลงหัวดอกเบิดแล้วก็ลงหัวเบิด
ถ้ามาลงหัวนี่คือดอกมันสิค่อยเซา
ดอกมันเบิดแล้ว
ดอกเบิดแล้ว
ดอกมันบ่มีขึ้นมาอีกแล้วมันใบมันก็จะเหลืองลาลงแล้ว
อ่าครับ อืมใบก็สีเหลืองแล้วก็คือขึ้นหัวแล้ว
แม่น แม่น ใบมันก็จะบ่โป่งยอดต่อนะ
ครับ
คือมันแก่แล้ว
อืม ผมก็ได้ขายดอกไปเรื่อยๆเนาะ
ดอกมันก็ปีบ่มีก็บ่มีเลยได
ครับ
แต่ขายบ่ถึงฮอด10 โลก็มีไรหนึ่ง
อ๋อ
มันบ่แม่นสิมีทุกปีเด้
ครับ
แล้วแต่มีหมอก
ครับ
หมอกหลายอากาศดี
ถ้าหมอกหลายนี่คือ
ดอกออกดี
อ๋อจังปีนี้หมอกบ่ค่อยมีเนาะ
บ่ค่อยมีหมอกบ่ค่อยมีดอก
ว่าแต่สิบ่หนาวเด้ปีนี้เนาะ
เออ ดอกหางแพงอยู่ได้ตอนนี้30หมู่บ้าน
ครับ
แต่ว่าบางหันมันก็15พอเก็บสวนผุนอยู่
ในสวนนี่แม่นบ่
ฮะ
30นี่คือในสวนบ่
แม่นเอาไปให้แม่ค้านี่แหละเมื่อวานเขาขาย30
โอ้ ดอกกิโลละ30ก็โอเคแล้วครับ
แต่ก่อนนั้น บางสองสามหมื่นน่ะ15 บาทขึ้นลงแบบมหันต์เลยเนี่ยน่ะ
อ๋อ
ลังมือลงมาจาก30ลงมาเหลือ5 บาทจะมีเลย
เอาคือยังเป็นแนวนั้น
เป็นแนวนั้นนะคะ
อ๋อถ้าราคาหอมเริ่มขึ้นแล้วแสดงว่า ดอกเริ่มสิเบิดแล้วก็เริ่มสิแพงแล้วแม่นบ่
ดอกนั้นขึ้นลงตามดอกหลายดอกหน่อย
ครับ
ถ้าดอกหลายนี่ลงแบบบ่ยั้งเลย
ครับ
จาก20ลงมาเหลือ2 บาทก็ยังมี
โห
เอ้าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อตลอดเวลา
จะ ขายบ่ขายกันแล้วเก็บมาแล้วก็ปล่อยมัน
เอาบ่ขายก็ฟาดไปข้างห้วนจะสิ
เออนี่ก็สีเขียวดอกมันบ่ได้สวยไปหน้าดอกเขาสิว่าติเออเสียเปรียบ
เออ ลางปีก็ฟาดทิ่มข้างโพ้นเลยเด้
เสียเปรียบเขา
ที่ใดมันหลายบ่มันบ่ไหว
ครับ
ได้เขาจ้างคนเก็บมือละ400 500อยู่เลย
เก็
เก็บดอก
บขาย
เก็บทิ่มแล้วจ้างเขาเสียไปขายเอ้า
เอาถ้าเฮาบ่เก็บ ได้บ่
บ่ลงหัวเนี่ย
อ๋อถ้าหอมนี่ถ้าเฮาบ่เก็บ
ข้อแข็ง
บ่เก็บดอกออกนี่มันสิบ่ลงหัว
แข็งข้อแข็ง
อีหยังคอแข็ง
ข้อหอมนี่แข็ง
อ๋อข้อหอมมันสิแข็ง
เออมันดอกแก่มันก็จะเป็นล่ำ
อืมครับ
เก็บเขาบ่ได้ถ้าข้อแข็ง
อ๋อครับต้องคออ่อน
แม่น
แต่ถ้ากินเหล้าต้องคอแข็ง บ่ซั่นหมู่สิเว้า
ข้อแข็งเขาบ่ซื้อเด้
<laughs> ครับ คอแข็งบ่ซื้อ
แม่น
แต่คอแข็งหลายเขาก็บ่เลี้ยงเราเด้อว่าซั่น
ซื้อกันราคาถือ
แม่นบ่ป้า
เอาไปเฮ็ดลงน้ำพริกเพิ่นว่า
อืม
มันบ่ซื้อแต่แพงนะ
ครับ เฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิได้กำไรเพิ่นก็เฮ็ดเอาเบิดแหล้วเนาะ
เออเพิ่นก็ตีไปเบิดทุกอย่างนั่นล่ะ
แม่นอยู่เพิ่นก็ติ
ต้องเฮ็ดให้มันทันเพิ่นเบิดทุกอย่าง
อันนี้ไปทางไหนต่อนี่ต้นบ่ ต่อละบ่
มาหดสางนั่นนี่ ไปจาก
อ๋อหม่องกอเพื่องน่ะบ่สร้างนั่นบ่
นี่เราสางก่อนเพื่อน
อืม
ก็จะตาม
อันนี้สายบิดมันก็แตกอยู่เนาะ
แม่น มันแตกประจำ
อืม
คันน้ำหมอกกับอากาศเย็นนี่ต้องลงไฟก่อนเขาเอาเขาได้
ครับ ครับ
มันแข็ง
อันนี้เพิ่นกำลังสิเตรียม อันนี้เด้อครับ สิวางหม่องใหม่บ่ลุง
เดี๋ยวบ่ถึง
สร้างเดียวบ่ถึงสายมัน แค่แน่แหล้วหมู่เจ้าสิเจาะน้ำเฮ็ด อันนี้เพิ่นสิใส่ปั๊ม แบบสีเด้อครับ แล้วก็ ป้อนสายลงไปในนั้นครับนี่ในท่อนี่ครับ ใส่ปั๊มเจ็ด เดี๋ยวเพิ่นสิย้ายตัวนี้ไปหม่องพุ้นครับ เพราะว่าสายมันเริ่มสั้นแล้ว อันนี้ลุงก็ต่อ
มันสิมียาแดงนำ
ท่อน้ำเด้อครับ
ยาแดงตัวนี้ กินยาแก้โรคฮากเน่า มันสิเป็นกินหืนๆแหน่จักหน่อย
ครับ อันนี้ลุงเพิ่นก็สิยวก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 ให้น้ำมันขึ้นมาแม่นบ่ลุง เออ น้ำออกมาจังซี่แหละ โอ้ ผมก็พอแต่ฮู้ตัวว่ายวกยวกจังซี่ เวลาสิสูบปลาผมก็ตักน้ำใส่บัวมาหดจนว่ากอกสายจนว่ากว่าสิเต็ม บัดเจ้ามาเฮ็ดง่ายเลยบัดนี้ โอ้ บัดหลังนี่ผมบ่นี่ละเด้อบัดนี้ บ่ตักน้ำมาจอกดอกบัดนี้ ยวกเอาจังซี่ก็ได้ตัวนี้ เออ นี่ก็เป็นเทคนิคครับ การยวก เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กบ่ลุง
ยกทีนึง
เสียบปลั๊กแล้วก็เอาคันเอาขึ้น ไอ้เบรกเกอร์
ต้องไปโยกสายอีกแม่นบ่นี่
โยกให้น้ำเต็มเลย
ให้น้ำมันออกพุ้นเนาะ
ให้น้ำออกมาทางสายขาวก่อน
เออ
เต็มหัวปั๊ม
โอ้ จื่อเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสูบสาละใส่คุเทใส่ในหัวสูบจนว่ากว่าสิได้กิน บ่มักหม่องนั้นล่ะ เวลาสูบปลานั่น ลุงลาวใส่วิธียวกเอาว่าซั่น โอ้ มัดตัวนี้เสร็จแล้วก็ไปยวกอีกทีนึง
ถ้ายวกได้บ่ มันสิขี้ตมเข้าบ่ ตัวนี้มันบ่มีขี้ตมคือบ่เด้
จักหลิว
บ่ปลาน่ะ
ครับ
มันจะมีขี้ตมอัดหัวกะโหลกแล้วน่ะ
มันต้นน้ำใหม่ๆแล้วเนาะ สูบใหม่ๆแล้วเนาะ อันนี้มันก็ใส่หัวกะโหลกขึ้นแม่นบ่นี่
ใส่หัวกะโหลก หัวกะโหลกมัน
แต่ว่าไอ้เฮาใส่สายหัวกะโหลกตัวนั้นมันก็สายใหญ่เนาะ ก็ยวกยากอะเนาะ หนัก
ตัวนี้สายมันน้อย มันก็เป็นเหมือนเขาเอิ้นว่าสายบาดาล
เข้าท่าตัว พุ้นลาวกำลังยวกครับ พุ้นรถหอมแล่นลวนลวนลวนพุ้นละครับ มาเขตศรีสะเกษกะรถหอมกะแล่นตามกันล่ะครับ หลายโพด
พวกเขาไปตัด พวกเขามาสั่ง ขึ้นตาฝั่ง เป็นวุ่นๆเลยล่ะ
ครับ
น้ำ
น้ำออกแล้วเด้อครับ
แต่เด็กเขาไปตลาดเช้านี่
ครับ
เป็นจั่งใดครับพี่น้อง เห็นไทศรีสะเกษเพิ่นปลูกหอมแล้วมีความรู้สึกจั่งใดครับ บาดหน้านี่ผมก็สิไปสวนอีกเด้อครับ ก็สิไปสอเลาะไปซี้ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับ กดติดตามไว้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ